น้องพรีมจะมารีวิวของเล่นไดโนเสาร์นะคะ ของเล่นรถไฟไดโนเสาร์นะคะ นี่ หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องพรีมจะแกะให้ดูเลยค่ะ แกะออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีไดโนเสาร์ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ แล้วก็มีรางรถไฟ ตรงแล้วก็ งอ เรามาแกะกันเลยนะคะ แกะตัวไดโนเสาร์ออกมาแล้วนะคะ ตัวสีม่วงกับตัวสีฟ้า แล้วเขาก็แถมต้นไม้มาให้ด้วยค่ะ และเราก็จะมา ต่อรางรถไฟกันนะคะ ต้องใช้พื้นที่นิดนึงเก็บลงไปก่อนค่ะ เขาจะมีเขาจะมี อันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็จะมีนี่วงกลมนะคะ วิธีต่อง่ายๆเลย ก็ เอา ตรงนี้มาใส่ตรงนี้ แต่ว่า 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 แต่ว่าจะต่อไปรูปทรงอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต่อเป็นรูปทรงอะไรก็ได้นะคะ นี่ดูนี่ จะต่อเป็นวงกลมก็ได้นี่ จะต่อเป็นขดเคี้ยวแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าบล็อกไม่พอ จ้า แต่ว่าบล็อกไม่พอ ถ้าบล็อกไม่พอเราก็จะต่อเป็นวงรีเป็นเลขศูนย์นะคะ บล็อกไม่พอ จะต่อเป็นเลขศูนย์ ส่วนหนึ่งล่วง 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 แล้วก็ต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้ อีกส่วนหนึ่ง ตรงต่อตรงนี้ เดี๋ยวนะ โค้งตรงนี้หายไปไหน ทำไมปลิวไปทางนู้นล่ะ ไปได้ไงอ่ะ ไปได้ไงอ่ะทุกคน ไปอยู่ตรงนู้นได้ไงคะ มันไปอยู่ตรงนู้นได้ไงคะ มีปัญหานิดนึง ตรงนี้แตกค่ะ แล้วต่อไปก็ก็วางต้นไม้นะคะ ก็วางต้นไม้ไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไดโนเสาร์กับตัวกับเอาไดโนเสาร์ตัวใหญ่กับไดโนเสาร์ตัวเล็กมาต่อกันแค่นั้นเอง และข้างหลังตัวเล็กอีกตัวหนึ่งก็จะมีให้แขวนอยู่นะคะ แค่ต่อแบบนี้นะคะ เล่นง่ายๆนะคะ แค่เอาวางบนรางรถไฟแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ แค่นี้มันก็จะวิ่งวนไปแล้วนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ